ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่า แล้วก็ท่านการแสดงชุดนี้นะคะ นายบุญเรืองทองพันธ์ค่ะตรงนี้ที่อำเภอฉวางนะคะ สุดยอดมากค่ะสุดยอดมากๆนะคะ การแสดงชุดนี้ชื่อชุดการแสดงว่าเพลงฉวางแดนส
ใหญ่โอลาปากน้ำงามตาแข่งเรือทุกงาน งานเทศกาลอีกงานประเพณีพวกเราน้องเรือสุขีกับตาวีริเวอร์คลับขอเชิญนะครับกันเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีงานเทศกาลอีกงานประเพณีพวกเราน้องมี หลวงปู่คลายลงเรือสุขีกับตาวีริเวอร์คลับขอเชิญนะครับยิ่งใหญ่โอลาปากน้ำงามตาแข่งเรือทุกงาน
เมืองคงพอทักทายพี่น้องไหว้กราบบูชา นำทีมเร่งรัดพัฒนา รีมาดูสิพี่มิ่งมหาลัยฉวางเมืองคนดีผลไม้มากมีบารมีของท่านคลายปากพนังรังนกเลยชื่อร่ำลือข้าวล้ำลา โอชาไข่ปลากระบอกปากพนังรังนกเลยชื่อ ร่ำลือข้าวล้ำลา โอชาไข่ปลากระบอก เทศาภิบาลมันมา ยังสืบสานก้าวหน้ามาได้ รักกันกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิดเพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด